คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่ควรทำตามนะครับ อยู่ดีๆเน็ตก็ spark นะ ไป เน็ต spark แบบนี้บอกเลยว่ารอบนี้มาแน่นอน ประมาณ แปดหมื่น นะ <laughs> สาธุ ไอ้ยา ไปลูกไป มาดูกันเลยดีกว่า โอ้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  ไม่รอดละมั้งรอบนี้ โอ้โห ไม่มีเลย ไม่มีให้ ไม่มีให้ลุงกินเลย เออ พี่กบ เออ มันหมดพอดีเลย โหรอบนี้ดูกักว่ะ โอ้ จบแล้ว มาสี่ตัวเลยปะล่ะ จริงมาเลยสี่ตัว นี่ไง ไม่มาสักตัว เกลือเรียบร้อย ไอ้ยา เพราะ เอาอะไรอ่ะ อีกแล้วอ่ะ มันเป็นอะไรนี่วันเนี้ย เอ๊ะวันนี้เป็นอะไรเนาะ เป็นอะไรเนี่ย เป็นที่เน็ตลุงหรือเปล่า ไปแล้ว กบน้อย ยาวๆไปลูก รูดรูด ไอ้ยะ กบน้อย โอ้โห ตัวเดียว ไม่มีเลย มาหน่อยเร็วๆ พี่หิว พี่กบหิวแล้ว กบน้อยหิวแล้วครับ โอ้โห อย่างเกลือ เลือจะเชื่อ สุดท้ายละ เพิ่มหน่อย สิบแปดไม่มาจริงว่ะ มา ห้าตัวไปเลย แม่ ไหนๆก็ได้ไหนแล้ว ไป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  อ่าฮะ อ่าฮะ สวย บวกสาม เออ ชิวชิว สองตัว เฮ้ย ตัวเดียว มาเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น โอ้ ไม่มีแล้ว อย่ากักเราเลยนะ ขอร้องล่ะ พี่กบหิวมาก เออ มาสองตัวแบบนั้นแหละ ดีมาก ดีมาก กบน้อยน่ารัก สวยงามมาก มาสี่ตัว กินเนียนๆฮะ กินไป กินไป กินไปเลย เฉียบคม แล้วเหลืออีกทีนึงฮะ ขออีกตัวเดียว เอ้ย สวยๆฮะ มาสองตัวเลยละกันว่ะ มาแล้วว่ะ พี่ กบมาแน่ๆ กินเข้าไป ปลดไปแล้วฮะขั้นสามฮะ ปลดขั้นสามแล้วบวกมาอีกสามสวยงามจริงๆฮะ โอ้โห สวยงาม เฉียบเฉียบ เฉียบคม อ่ะ นานแล้วนานแล้ว ข้ามหน่อย เออ อีกสองตัว ปลดขั้นสี่ ทันไหมเนี่ย ทันขั้นสี่ไหมเนี่ย ซูเปอร์เลย มาพันสองสวย เหลืออีกสี่ทีอ่ะ เออ เออ สวย มาปลดขั้นสี่ไปเลยละกัน มาแล้วโว้ย เอาแล้วกบน้อย ตอนนี้ไม่น้อยแล้วครับ กบบอก ผมไม่เล็กนะครับ เออ เออ กบบอกมัน ผมไม่เล็กนะครับ ผมตัวใหญ่แล้วนะครับ มาฮะ เออ ปลดขั้นสามได้แล้ว ขาดอีกสองตัวนะ ปลดขั้นสี่นะครับ ไปลูก เรียบร้อยฮะ ขั้นสี่มา โอ้ยหนึ่งทีเองเหรอ เบิ่มเบิ่มคือลือคือเรือ เบิ่มเบิ่มคือลือคือเรือน้อง เต็มหน้าเต็มแผ่นครับผม โอ้ย เจอแบบแน่นๆนะฮะ เป็นหมื่น บอกเลย ก็ว่าซื้อตั้งนานนะ ซื้อสิบแปดบาทไม่มาเลยนะครับ เออ พอเปลี่ยนเท่านั้นแหละ เกมเปลี่ยนฮะ เกมเปลี่ยนทันที ยาวๆครับผม โอ้ เฉียบคม พี่กบมา เท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่เนี่ย หมื่นกับหกร้อยแปดสิบครับโอ้โหอย่างเฉียบอะ ได้ต่อครับโอ้โหกบน้ำเงินมาอีกฮะเหลืออีกสามทีครับบอกเลยว่ายาวๆครับผม รอบนี้คือระเบิดระเบ้อครับไม่ต่ำกว่าสองหมื่นแน่นอนนะเออ ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นแน่นอน ระเบิดระเบ้อข้ามได้ไหม ข้ามเลยเนี่ยสองหมื่นเอ็ดแล้วอะ เอาเข้าไป มีอีกปะล่ะ กบม่วงมาไงครับโอ้โห my god ระเบิดระเบ้อ เฉียบคมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวพิมพ์ก่อนนะเออเผื่อคนมาดูมาดูย้อนหลังนะครับเออ ที่แน่คือได้ตัดทำไฮไลท์แน่นอนนะเกมพี่กบเนี่ยบอกเลยนะ เออ อ่ะพิมพ์ก่อนนี่ไง เฉียบเฉียบ นะฮะ ข้ามเลยสองหมื่นห้าครับผมโอ้ my god โอ้โหเหลืออีกสองทีนะครับ โอ้โห บอกเลยว่ายาวๆครับผม ยาวแบบเน้นย้ำฮะเฉียบคม สามหมื่นไปเลย ยังไงก็ถึงสามหมื่นอะ สามหมื่นไปเลย โอ้พอเปลี่ยนปุ๊บดีขึ้นมหาศาลเลยเนาะคนละโลกฮะ ไปแล้วฮะสามหมื่นแล้วฮะโอ้โห ทะลุเป้าฮะทะลุจนจะไม่รู้ว่าจะทะลุยังไงแล้วฮะตอนนี้ฮะ โอ้โห โอ้ว้าวว้าวว้าว เฉียบปะล่ะ เออ ไม่เก้าพันนะ ที่สุดท้ายแล้วฮะ นี่นี่คือสั่งสุดท้ายครับกบม่วงครับกดโอ้โหกบน้ำเงินมาอีกครับโอ้ my god อิ่มอร่อยครับนะโอ้เกือบสี่หมื่น ปาบสี่หมื่นสี่เลยละกันไม่ใช่เกือบสี่หมื่นนะ <laughs> สี่หมื่นเลยละกันไอ้น้อง สี่หมื่นสี่ครับผมมาเกมพี่กบนะโอ้โห อย่างเฉียบอย่างตึงนะครับ เออไปลองดูกันนะ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงหลามด้วยนะครับ หากทุกท่านยังอยากดูคลิปต่อสามารถดูได้ที่รายการด้านข้างได้เลยนะจ๊ะ